สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UG Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว GVIP ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับตัว GVIP เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ
มาสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคนที่รับชมคลิปนี้ย้อนหลังด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการตัดไฮไลท์มาจาก live stream วันนี้กิจกรรมเข้าวันแรกเลยนะครับ เรามาเปิดกิจกรรมตัวอักษรไม่สิหินธาตุกันดีกว่านะครับกล่องหินธาตุมีอะไร เพื่อนๆไปดูในแผนอัปเดตกันก็ได้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วแหละผมพูดไปบ่อยมาก กล่องหินธาตุนะครับหลักๆเลยมีใบแอมมี epic boost มีนู่นนั่นนี่ค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้นะครับ ปกติ dungeon เนี่ยมันต้องฟาร์มเอานะครับ มันซื้อได้วันละ10รอบนะครับ แต่ทีเนี้ย ประเด็นคืออย่างนี้ หิน Ice Stone นะครับ ในตอนนี้นะครับ patch นี้ตอนนี้ มันสามารถซื้อได้นะครับ แล้วคือหินต้องบอกก่อนว่ามันจะมีทั้งหินที่ใช้แบบ ได้ตัว Magic Amp กับหินที่ได้ Sword Amp แต่ผมไม่สนนะครับ อะไรก็ได้ เพราะผมเอาไปขายทั้งสิ้น เดี๋ยวคลิปนี้ ผมน่าจะเปิดประมาณ 50 กล่อง หรือ 100 กล่องยังไม่ชัวร์ดูที่ปริมาณหินที่ซื้อได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจำนวนจำกัดอะคุณมันหายากนะครับในตลาด อ่ะไม่รู้กี่อันแล้ว ขอดึงก่อนแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งถ้าชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบก็เน้นไลค์ก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคือผมว่าน่าจะไม่ถึง100เพราะว่า ราคามันยังโดดอยู่นะเราเปิดวันแรกไง ราคามันน่าจะยังเวอร์ๆอยู่นะครับ เพราะว่าคนขายน้อยแล้วปริมาณที่มันมีในเซิร์ฟอ่ะมันก็ ค่อนข้างมีน้อยนะครับ อาจจะสัก 50-60 กล่องไปก่อน คอนเทนต์วันแรกอ่ะคุณถ้าจำไม่ผิด ดันธาตุไฟปะที่ drop เป็น ใบซอสนะครับ มา เรามีทั้งหมด เลขสวยไหมเนี่ย90 กล่อง90เท่าไหร่วะเนี่ย36บวก53 89อ่ะอีกกล่องหนึ่งให้ครบเอ้ยเชี่ยแต่แบบมาขนาดนี้ก็ต้อง 100ป่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ดิเจมไม่พอ89 99เอ้ยพอว่ะ100ไหม100ไหม47บวก53มา ไอ้เหี้ย100 กล่องจนได้เมื่อกี้บอกว่า50 <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อนๆ stream นี่ชอบเลยแหละคนใน stream นี่โหชอบ มาเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้เด็กมันดูว่าเขาเปิดกันยังไง อ่ะได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว กล่องมันเต็มว่ะเพื่อนๆแป๊บนึงกี่กล่องเนี่ย36เอาเปิดไปก่อนค่อยว่ากัน ที่มันเต็มโบ๊ะ6ใบแรกแหวนขี้ถาวรด้วยนะ ได้ของดีนะแต่ไม่มีราคาแล้วนะครับ ไปไอ้เหี้ยแหวนอีกแล้ว ทำไมคือจะให้ทำฟาร์มแหวนเหรอหรือยังไง หิน extreme เอ้าแหวนอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรไอ้นี่คือดีหรือไม่ดีวะแหวนเยอะจัดเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยแหวนล้นแล้วตอนเนี้ยนะครับ ขอโทษครับขอโทษที่หยาบคายนะครับ ที่หิน extreme เอาว่ะสงสัย อยากให้รื้อฟื้นคอนเทนต์ extreme ว่ะ โบ๊ะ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 ทักปุ๊บแหวนไม่มาเลยทีนี้ epic boots อยู่ไหนโอ้ยโอ้ยไม่ช็อต epic boots อยู่ไหนก่อนสาว แล้ว epic boots ของข้าพเจ้าอยู่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเน้นซอสอยู่แล้วนะครับ magic นี่เอาคอนเทนต์เฉยๆนะ ZRC Jewelry <laughs> เอาไว้ตี Chaos เล่นประเด็นคือตัว jewel มันยังไม่เข้าไงนะครับ มา3 2 1ไปโบโบเฮ้ยเชี่ย ทำไมต้องเป็นผ้าคลุมซิก แหวนอีกแล้วไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคายนะครับ แต่แบบ อะไร ทำไม แหวน5วงโอ้โหแล้วเหลือวงละ900เอายัดคอลเลกชันดีกว่าถ้าราคาเนี้ย โอ้โหไอทิศผ้าคลุมอยู่ไหนเนี่ย ผ้าคลุม 6,000 เชี่ยเจ๊งยับเจ๊งยับ เจ๊งยับ ยังใบแอมอยู่นี่รอแป๊บ35ใบทีเดียวเลยป่ะ35เฮ้ยอันนั้นก็โหดไป35เปิดทีละ7ดีกว่า โชะโชะ ผ้าคลุมเห็นแล้วเจ็บปวดว่ะ โชะโชะ หิน extreme คือจะให้ตี extreme ให้ได้เลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยแหวนอีกแล้วแหวน2วงเลย คือถ้าจะว่ามาเป็นแหวนน่ะพี่ช่วยมาแบบมันมีบวก3ป่าวะเพื่อนๆผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยเชี่ยแหวนเยอะจัด อะไรวะเนี่ย ไป14โบะเหี้ยแหวนอีกแล้วไอ้สัส <laughs> อะไรเนี่ยแหวนบวก2คือกะว่ายังไง ให้ตีบวกให้ค้าพยาคอลเลกชันหรือยังไง โอ้โหช่ำได้ดีแหวน เอาอีกแล้ว100 กล่องตั้งแต่วันแรกเลยนะคุณเล่นผมตั้งแต่วันแรกเลยนะ18 กล่องท้าย โอ้โห ผ้าคลุมซิกไม่พอเป็นการเดียนซะอีก นะครับ โบะโบะไอ้เหี้ยแหวนอีกแล้ว คือกิจนี้คือยังไงคืออยากจะแจกแหวนขี้อย่างนี้เหรอ ไปครับ9 กล่อง เฮ้ยไปไอ้เหี้ย มันมาแล้วแต่มันเป็นมีเดียม อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น มันมาแล้วพี่แต่อีกแค่นิดเดียวไอ้เหี้ยเลยเหลือ 2,000 gem ยัดคอลเลกชันดิรออะไรอะ โอ้ my god โอ้ my god ทำไงอะทีนี้ แหวนมีแต่บวก2ขอบคุณครับเนี่ย โอ้โห หายไปกี่แสนครับโอ้โหคุณดูแหวนดิ ZRC Jewelry ผมบอกเลยว่าผมยัดคอลเลกชันกันช่ำๆเนี่ยแล้วคือไบออฟนี่ทำไงเก็บก่อนแล้วกันไบออฟมันเสียดายอ่ะคุณ ใบ magic ทั้งทีเอ้ยใบแอมทั้งทีแต่แบบ ค่อยว่ากันครับ มีคนบอกว่าตัวฟอสกันรออยู่เหรอ มันแพงอะดิ หมายถึงว่าผมทำมันราคาขึ้นไปแล้วอะดิ ปะ2 3 4 7 15 22 32 33 35มา35 กล่องพอ เปิดทีเดียว35เลยไหม หรือเปิดทีละ5แต่จากประสบการณ์ที่ผมเปิดมาเมื่อกี้ผมว่าเปิดรวดเดียวเหมือนจะรวยกว่าว่ะ เอาช่องเต็มอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ไปมึง โอ้โหคุณ ดูยาผมดิ จากกิจก่อนนี่ผมใช้ได้เป็นปีอะไม่ถึงหรอกพูดเวอร์ไปงั้นเลย เอาอีกเอาอีกผมแลกกล่อง ไฟได้ด้วยมั้งถ้าผมจะไม่ผิด เอาไฟมาเปิดก่อนดีกว่าโอ้ย2กล่องไม่เปิดแล้วเสียเวลา มา30ไม่ครบอีก ไป12กล่องก่อน แหวน ทำไมมันมาแต่แหวนวะกับหินเคออสไอหินเอ็กตีม1เนี่ย ปาทีเดียวทีเดียวขอ สุดท้ายนะ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ไปแบบทีเดียวเลยนะ3 23มันแค่นี้เองเหรอวะ เออช่างมัน23กล่องไป โบ เฮ้ย epic boost ไฮ เชี่ยแต่แบบ มันขาดทุนอะ <laughs> มันขาดทุนอะ มันขาดทุนไปแล้วอะเพราะว่าเอ้ยแต่อย่างนั้นมันยังมานะยังเห็นนะ epic boost ไปไหนแล้วเอามาดูดิขอดูหน้าหน่อยดิ epic boost มีอะไรให้ boost บ้างวะในตัวไม่มีให้ boost อีกโอ้ย ที่เอ้ยคุณกินวะอยู่ไหนเนี่ย อย่าไปแอบที่ไหนอีกไอทิศออกมา อ๋อนี่ 25,000โอ้โห โอ้โห ผมไม่มีอะไรให้ boost เลยดิอันนี้10แล้วอันนี้10แล้วอันนี้20แล้วขั้น high ผมไม่เหลือแล้วนะ ผมต้อง boost highest นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเก็บไว้ทำคลิปหรือเก็บไว้ขายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต้องเก็บแหละนะครับ 25,000 ขาดทุนยับนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์ด้วยนะ200 100กว่ากล่องบวกๆนะครับ เอ้ยหรือว่า Epic Boost จริงๆ Collection ได้นะ โอ้ใช้2อันอีกเก็บ ไปก่อนค่อยว่ากัน โอกาส boost ติดไม่ถึง100นะครับไม่ถึง100นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าใครชอบก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะโคตรเจ็บ แต่เจอผมแน่แต่เจอผมอีกนะผมบอกเลย